ทุกคนครับวันนี้ก็จะพามากินอาหารจีนสไตล์ฮาร์บิ้นแท้ๆ แต่ปรับรสชาติให้คนไทยทานง่าย ที่ร้านทีการ์เบนซีฟู้ดบาร์บีคิวร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์ใกล้สำเพ็งสองหลังตึกวลาเดเซียชั้นหกหม้อไฟผ้าคีริ้ววัวหมาล่าเมนูนี้เข้มข้นถึงใจ กุ้งเผาสดๆหนึ่งโลแค่ เก้าสิบเก้า บาทเป็นไปได้ยังไงอะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆโอ้ถึงใจดีจริงๆยำตีนไก่ไร้กระดูกเปรี้ยวเผ็ดถึงใจแซ่บเวอร์เซ็ตรวมบาร์บีคิวหมาล่าจัดเต็มด้วยเนื้อแพะและซี่โครงวัวพรีเมียมย่างและหลายๆอย่าง บอกเลยว่าเหมาะทั้งสายกินจริงจังสายชิลกับเพื่อนและครอบครัวร้านนี้ถูกใจจริงๆ มันฝรั่งแผ่นทอดหมาล่าเฮ้ยเมนูนี้อร่อยเวอร์ซี่โครงไก่ทอดเขาก็มานะจ๊ะข้าวผัดไข่เมนูแสนธรรมดาแต่ร้านนี้ผัดหอมกระทะและทำถึง เมนูนี้ใครเคยกินมั่งชุดผักจิ้มซอสเต้าเจี้ยวจีนกันเพิ่งเคยกินก็อร่อยดี ปิดจบด้วยน้ำแตงโมปั่นและของหวานชื่นใจจริงๆ ร้านตกแต่งสวยสไตล์ซานโตรินีบรรยากาศโล่งๆโปร่งๆเหมาะกับการมานั่งชิลมีห้องส่วนตัวทั้ง indoor และ outdoor แถมยังมีมุมให้ถ่ายรูปอีก โอ้โห จึ้งๆ ฟินๆ ไปเลย และร้านเขาไม่ได้มีแค่อาหารจีนนะ อาหารไทยแซ่บๆเขาก็จัดเต็ม และตอนนี้นะเมนูทุกเมนูลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุ้มเวอร์
ไปแล้วกันขอไปนั่งชิลต่อก่อน